สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูเหมยไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูเหมยมาพร้อมกับน้องอะไรคะ มาพร้อมกับน้องนิชานะคะ น้องนิชาอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ วันนี้ครูเหมยกับน้องนิชาจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆทำอะไรคะ วันนี้ครูเหมยกับน้องนิชานะคะ จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆประดิษฐ์กระทงค่ะ ซึ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนของ ประเพณีวันลอยกระทงนะคะครูเหมยกับน้องนิชาก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาประดิษฐ์กระทงค่ะ อยากประดิษฐ์กันไหมคะ น้องนิชาบอกว่าอยากประดิษฐ์กระทงค่ะ แต่ก่อนที่เราจะประดิษฐ์กระทงนะคะครูเหมยก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกระทงนะคะ มาเล่าให้กับ เพื่อนๆพี่ๆฟังใช่ไหมคะน้องนิชา ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพร้อมแล้วเราไปฟังเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกระทงกันเลยค่ะ
ประเพณีลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 มักจะอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ประเพณีลอยกระทงนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ขอขมาต่อพระแม่คงคา และบูชารอยพระพุทธบาท โดยมีที่มาตั้งแต่สมัยโบราณ มีวัตถุประสงค์ และความเชื่อในการลอยกระทงแตกต่างกันตามพื้นที่ กระทงทุกวันนี้มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ เช่นกระทงจากใบตอง กระทงจากกะลามะพร้าว และกระทงที่ทำมาจากของกิน เช่นกระทงที่ทำมาจากผักผลไม้ ขนมปัง ล้วนแล้วแต่ช่วยอนุรักษ์และรักษาธรรมชาติ รักษาแม่น้ำลำคลองของเราทั้งสิ้นค่ะ โดยวันลอยกระทงปีนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เด็กๆก็อย่าลืมไปลอยกระทงกันนะคะ
และนั่นก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเกร็ดความรู้ที่คุณครูเหมยกับน้องนิชานำมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆฟังนะคะ กับกิจกรรมวันลอยกระทงของเราที่จะถึงนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะครูเหมยก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆใช่ไหมคะน้องนิชา ไปทำอะไรคะ
ไปลอยกระทง
อ๋อไปทำกระทงเพื่อที่จะไปลอยกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและอุปกรณ์การทำกระทงกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาประดิษฐ์กระทงนะคะครูเหมยกับน้องนิชาก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะในการทำกระทงให้กับเด็กๆได้รู้จักค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะน้องนิชา น้องนิชาบอกว่าต้นกล้วยนะคะ เราก็จะตัดให้เขาได้สัดส่วนไม่เล็กหรือหนาจนเกินไปนะคะ แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของดอกไม้นะคะธูปเทียน ใช่ไหมคะน้องนิชา อันนี้เราก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ เข็มกลัดนะคะ หรือเข็มหมุดครูเหมยก็จะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ ใช้ตะปูก็ได้นะคะ เด็กๆ หรือจะเป็นไม้จิ้มฟันไม้คัด อันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่เด็กๆมีที่บ้านเลยใช่ไหมคะน้องนิชา ต่อมานะคะก็จะเป็นวันนี้จะใช้เป็นส่วนนี้คืออะไรคะเด็กน้องนิชา ใบอะไรคะ นี่คือใบตองหรือใบกล้วยนะคะ เราก็ใช้เหมือนกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะจะเป็นส่วนของ ก้านกล้วยนะคะ วันนี้ผมจะพาเด็กๆนะคะ ใช้ก้านกล้วยในการทำกระทงค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นผ้านะคะสำหรับเช็ดใบตองหรือใบกล้วยของเรา แล้วก็จะเป็นมีดกับกรรไกรซึ่งอุปกรณ์2ชิ้นนี้นะคะ รวมไปทั้งเข็มหมุดเนี่ยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะมีคมและก็อันตราย เวลาที่เด็กๆทำกับ ประดิษฐ์ กระทงกับคุณพ่อคุณแม่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยในขั้นตอนนี้ก็ได้ หรือถ้าเด็กๆอยากจะทำเองต้องใช้อย่างระมัดระวังใช่ไหมคะน้องนิชา
ใช่
ใช่ค่ะพูดมันจะเป็นยังไงคะ บาดนิ้วของเราใช่ไหมคะ มันจะบาดนิ้วนะคะ ทีนี้ เด็กๆก็เตรียมอุปกรณ์ให้ครบแล้วนะคะ ครูเหมยจะพาเด็กๆไปทำการประดิษฐ์กระทงพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปประดิษฐ์กระทงพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงมือประดิษฐ์กระทงกันค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะครูเหมยก็จะให้เด็กๆนะคะนำในส่วนของต้นกล้วยนะคะนำใบตองหรือใบกล้วยเนี่ยมาหุ้มให้เป็น แบบนี้นะคะ เด็กๆจะหุ้มก็ได้หรือไม่หุ้มก็ได้ค่ะ คุณครูเหมยหุ้มจะได้ดู สวยงามมากขึ้นนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ก้านกล้วยค่ะเด็กๆก้านกล้วยนะคะ ที่เวลาเราไป เอาใบตองหรือใบกล้วยเนี่ยเราก็จะเอาส่วนของใบออกก็จะเหลือเป็นก้านแบบนี้ใช่ไหมคะคุณเหมยก็จะให้เด็กๆนะคะ ตัดซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ตัดเฉียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้มีขนาดที่หนาหน่อยนะคะ จะตัดแบบนี้ค่ะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแล้วก็ได้ในสัดส่วนที่เด็กๆพอใจแล้วนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ขนาดก็จะหนาหน่อยนะคะ ไม่บางหรือหนาจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะคุณเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาประกอบกระทงใช่ไหมคะน้องนิชา พร้อมหรือยังคะ
แล้ว
น้องนิชาอยากทำหรือยังคะ น้องนิชาอยากทำแล้วคุณเหมยก็อยากทำแล้วนะคะ เราเริ่มจากในส่วนของ การประกอบกระทงของเราค่ะเหมือนจะใช้ก้านกล้วยนะคะ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวทำให้น้องนิชาดูก่อนนะคะ น้องนิชาดูนะคะ ระวางก้านกล้วยไว้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ และก็จะใช้เข็มหมุดหรือเข็มกลัดนะคะ หรือเป็นไม้ เสียบ ลงไปแบบนี้นะคะ ให้รอบกระทงเลยนะคะ เด็กๆกัดอีกรอบนะคะ แบบนี้นะคะ ให้รอบกระทงของเราเลยนะคะ ซึ่งเข็มหมุดของเราเป็นยังไงคะน้องนิชา แหลมมากใช่ไหมคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ในการกัดแบบนี้นะกัดไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เวลากัดก็มองดีๆนะ อย่าให้เสียบมือตัวเองนะคะ กัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัวนะคะ เราเอาวัสดุจากธรรมชาติที่เรามีมาทำกระทงนะคะ ก็จะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็รักษาธรรมชาติ รักษาแม่น้ำของเราไปในตัวด้วยใช่ไหมคะน้องนิชา
ใช่
น้องนิชาชอบไหมคะ กัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆ ให้รอบกระทงของเราเลยค่ะ เด็กๆคนไหนอยากจะใช้เป็น อุปกรณ์อื่นในการทำกระทงก็ได้นะคะ ไม่ใช้เป็น ก้านกล้วยเหมือนคุณครูเหมยก็ใช้เป็นพืชผักสมุนไพรชนิดอื่นก็ได้ค่ะ กัดลงไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะใช้เป็นส่วนของใบตองพับก็ได้ค่ะ อันนี้เหมยทำให้เด็กๆดูนะคะ มันก็จะสะดวกแล้วก็ดูแปลกใหม่มากกว่าใบตองใช่ไหมคะ เราก็จะกัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ระมัดระวัง น้องนิชาคะ น้องนิชาอยากทำหรือยังคะ เดี๋ยวขั้นต่อไปคุณหมอจะให้น้องนิชาตกแต่งนี้ไหมคะ โอเคค่ะ กัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆจะใช้2ชั้นหรือ3ชั้นก็ได้นะคะ ในการทำ กัดกระทงน้องนิชาง่วงนอนแล้ว กัดแบบนี้ค่ะน้องนิชา น้องนิชาอยากลองดูไหมคะ ให้น้องนิชาลองทำอ่ะนิชาลองกัดดูสิคะ เหมือนจะช่วยในการ ติดนะคะทีนี้คุณครูหมวยวางไว้ตรงนี้น้องนิชาค่อยๆใส่ลงไปค่ะ น่าหนักอีกไหมคะ ใส่ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เด็กๆจะใส่อีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะ นี่คุณเหมือนจะลองใส่หนึ่งรอบให้ดูนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของคุณครูกระทงของคุณครูเหมยกับน้องนิชาที่ช่วยกันทำใช่ไหมคะ สวยไหมคะน้องนิชา
สี
ขั้นต่อไปนะคะครูเหมยจะให้น้องนิชานะคะ ช่วยคุณครูเหมยในการตกแต่งกระทงดีไหมคะ ดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆ ขาดไม่ได้เลยธูปเทียนนะคะ ปักลงไปที่ตรงกลางก่อน ทีนี้น้องนิชาเลือกดอกไม้มาใส่เลยค่ะ น้องนิชาจะเอาดอกไม้สีอะไรคะ
สีนี้
สีอะไรคะลูก ไม่ใช่ค่ะหนูถือมาเป็นช่อเลยนะคะทีนี้คุณจะให้น้องนิชาวางดอกไม้ลงไปค่ะ วางแบบนี้เลยค่ะ ให้น้องนิชาไปเอาดอกสีอื่นมาใส่อีกนะคะ ใส่สีขาวช่วยกันตกแต่งกระทงของเรานะคะ ว้าว น้องนิชาเก่งมากเลยค่ะ
สีนี้
อันนี้สีอะไรคะ
อยู่ สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ ตกแต่งจนกว่าเด็กๆจะพอใจนะคะ เราจะใช้ดอกไม้ที่มีอยู่ในบริเวณบ้านของเรานะคะ มาช่วยในการตกแต่งให้สวยงามนะคะ
เขียว มา เขียว
ทีนี้เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะน้องนิชา
เจ็ด ยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วให้น้องนิชาถือค่ะ สีใหม่ดีกว่านะคะ อันใหญ่เกินไปทีนี้น้องนิชานั่งลงค่ะ น้องนิชาถือนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระทงของคุณครูเหมยกับน้องนิชาสวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ประดิษฐ์กระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองนะคะ คู่กับกระทงมาอวดคุณครู อวดเพื่อนๆ แล้วก็อวดน้องนิชาด้วยใช่ไหมคะ แต่ก่อนหรือจะใช้เป็นอัดเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ ที่เด็กๆกำลังประดิษฐ์กระทงกับท่านผู้ปกครอง ประดิษฐ์กระทงกับคุณพ่อคุณแม่ ลงอวดคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันคุณครูเหมยกับน้องนิชาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ น้องนิชาสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณเหมยกับน้องนิชาต้องขอตัวไปทำอะไรคะ ลอยอะไรคะ
ลอยกระทง
ขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนหน่อยค่ะ